จ้า โอ้ย มันออกหลายแท้ๆ จ้า มาเบิ่งนำกัน มาเบิ่งนำกัน มาลุ้น มันออกหลายแท้ๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้ะ ตัดหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้ถุงซะก่อน มันหลายโพด บ่ให้มันขึ้นค่ะ ปีนี้น่ะ มาส้มนำกันเด้อ นี่ นี่ เดี๋ยวมาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อใหญ่บ่พี่น้อง พ่อแม่อ้ายน้องมาเบิ่งนำกันค่ะ มาส้มมาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ มาเบิ่งหน่อไม้ใหญ่นำกันเด้อค่ะ โอ้ย มีแต่หน่อใหญ่ๆ จ้า พุ้นน่ะ เด้อ มาเด้อ มาเบิ่งนำกัน นี่เฮ็ดได้สิเอาได้ตัวนี้ ไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้า เฮ็ดหน่อไม้ส้มแหน่ ไว้ให้ลูกให้เต้ากิน แล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้า เอาไว้กินยามแลง มาเลยจ้า โอ้ย สมาหลายแท้ในบ้านนอกบ้านนาเฮาบ่อึดแนวอยู่แนวกิน ยามหน่อไม้กับหน่อไม้หลาย ทั้งหน่อไม้ ทั้งปู ทั้งหอย บ้านนอกเฮาน่ะ มีแต่แนวกินธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาเด้อจ้ะ ปอกเอาไปโลด มันเอาไปบ่ไหว มันหน่อใหญ่จ้า มาส้มน้ำกัน มาส้มหน่อไม้ใหญ่เด้อจ้ะ อย่าให้มันขึ้นหลายป่านนั้นมันยังหลายโพดแล้ว มาเด้อมาเบิ่งน้ำกันค่ะ จ้า บัดนี้แม่พรเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงน้ำเด้อจ้าเฮ็ดหน่อไม้ดองพร้อมค่ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า อันนี้เฮ็ดหน่อไม้อัดถุงเด้อค่ะ วิธีอัดถุงนี่เฮาเฮ็ดในนี่จ้ามันหน่อใหญ่ เด้อจ้า เฮาสิผ่าในนี่แหละค่ะนี่ แล้วเฮาเอาไปต้มเด้อค่ะบัดนี้ ต้มก็ได้นึ่งก็ได้จ้ะ คือหน่อไม้อัดถุงเด้อจ้า เอาไว้กินยามแลงจ้า นี่จ้ะหน่อไม้อัดถุงอันนี้ มาเฮานึ่งสุกแล้วแล้วมันจืดแล้วเฮาก็เอาออกมาซ่อนถุงแล้วเฮาจังรัดไว้จ้ะ อันนี้หน่อไม้ส้มเด้อค่ะ เด้อจ้าหน่อไม้ส้มอันนี้ เด้อ อันนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองอันนี้ ไว้ถ้าแกงใส่ปลาย้อนปลาโกดปลาคอปลาดุกยามแลง แกงใส่หยังกะแซ่บค่ะอันนี้หน่อไม้ส้ม สิเอาไปเซสักก่อนจ้าเฮ็ดแล้วก็ดี แช่น้ำเกลือไว้2 คืนก่อนเด้อจ้า เฮาจังมาเทน้ำทิ่มแล้วเฮาจังมาคั่นค่ะ ซับในนี่แหละค่ะแล้วแต่ส่วนไผมัก สิซับก็ได้สิฝานเป็นแป้นเป็นเปียงก็ได้ค่ะ นี่จ้า ย่ามหน่อไม้เด้อย่ามนี่ค่ะ เด้อจ้า ฝานในนี่แหละค่ะ เด้อจ้ามาส้มแม่พรเห็ดหน่อไม้ดองเด้อค่ะ นี่คือหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้ม อันนี้แกงเด้อค่ะใส่ปลากดปลาคอปลาดุกได้เบิด ผัดก็ได้ค่ะ นี่นะจ้ะแซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บเด้อหน่อไม้ดองนะ อันนี้ก็คือหน่อไม้อัดถุงเด้อค่ะ ผ่าซะก่อนนี่ผ่าจังซี่แล้วเฮาก็ใส่ถุงเลยจ้ะ ผ่าจังซี่แล้วเฮาก็ปอนใส่ถุงเลยค่ะ แล้วเฮาเอาก็ไปต้มเด้อจ้าเฮาใส่ถุงแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะ เฮาเอาใส่ถุงจังซี่แหละค่ะ ขอให้มันจืดจักหน่อยบ่แม่นจืดแท้ นี่บัดแล้วเฮาก็เอามาทุบๆๆเฮาก็แกงใส่น้ำยานางก็ได้ หมกก็ได้ค่ะนี่แหละค่ะนี่หน่อไม้อัดถุงเอาไปต้มเอาไปนึ่งจ้า เฮ็ดได้ได้เบิด บัดเฮานึ่งออกมาแล้วซ่อนถุงแล้วเฮาจังมัดแล้วเฮาจังแขวนไว้จังซี่เด้อจ้ะ จังมาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะต้องใส่น้ำเด้อในถุงนี่นึ่งนะ แล้วเฮาก็อบไว้อบในหม้อนะคะเฮาก็มัดไว้ในนี่ก็ได้ ฟางมัดไว้เอาน้ำใส่ในหม้อเด้อจ้า แล้วเฮาก็ต้ม ถ้าเฮาเอาใส่หวดเฮาก็นึ่งในนี่แหละค่ะใส่ซึ่งใส่หยังก็นึ่งกับปิดฝาซึ่ง บ่ต้องใส่น้ำเด้อจ้าในนี่ บาดเฮาปรุงออกมาแล้วเฮาก็รินน้ำมันทิ่มอีกเพราะว่ามันสิมีน้ำในถุงเด้อจ้า เดี๋ยวจังมาส้มกันใหม่เด้อค่ะ เดี๋ยวเสียวออกมาให้เบิ่งอันนี้ก็ไปแช่น้ำซะก่อนจ้า หน่อไม้ดองนี่ เวลาคั่นเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าบาดนี้นึ่งสุกแล้วเด้อค่ะ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน แม่พรนึ่งใส่หวดเด้อค่ะนี่ บัดนี้น้ำมันนี่เฮาเทออกเด้อค่ะ นี่น้ำมันนี่เฮาเทออกจ้า เทออกให้หมดเลยค่ะ เฮาก็ซ่อนถุงบัดนี้จ้า ซ่อนถุงเด้อค่ะ มันฮ้อนค่ะนี่ซ่อนถุงค่ะ ซ่อนถุงเด้อค่ะ ซ่อนถุงแล้วแล้วเฮาก็บีบลมมันออกเด้อค่ะ น้ำมันนี่อย่าให้มันเหลือเด้อค่ะแม้แต่หยดเดียวก็บ่ให้มันเหลือเด้อจ้ะ รินออกเบิดเลยค่ะ รินออกเด้อจ้า อะไรลมมันออกน้ำเด้อค่ะอย่าให้มันโป่ง เด้อจ้า น้ำมันน่ะอย่าให้เหลือแม้แต่หยดเดียวเด้อจ้า บัดนี้เฮาไล่ลมออกน้ำเด้อค่ะ แล้วเฮาก็มัดถุงเด้อค่ะบัดนี้ เด้อค่ะ นี่จ้ะ มัดถุงไว้เด้อค่ะ ลมเฮาก็เอาออกเด้อค่ะ เด้อค่ะเฮามัดถุงไว้ หัดให้แน่นเลยค่ะ นี่เฮานึ่งแล้วเด้อจ้า นี่เด้อค่ะ วิธีเก็บน่ะ ว่าเฮาเห็นแล้วแล้วก็วิธีเก็บแน่นี่แหละค่ะ อย่าลืมเด้อใครติดตามแม่พรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ อย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะ ให้คนแก่ได้เงินแน่เด้อค่ะพอได้ซื้อปลาทูกิน นี่เด้อจ้าแช่น้ำแล้วค่ะ บัดนี้รินน้ำมันออกเด้อค่ะ น้ำที่เฮาแช่เกลือน้ำเกลือไว้น่ะ รินทิ่มไปเลยค่ะ ทิ่มไปเลยแล้วเฮา เอาออกให้หมดเลยค่ะ รินน้ำมันออกเด้อจ้า น้ำเฮาแช่น่ะ เฮาแช่2 คืนเด้อจ้า หมดแล้วค่ะ บัดนี้เฮามาบ่ต้องล้างเด้อจ้า เฮารินน้ำมันออกแล้วเฮามาคั่นใหม่เด้อบัดนี้ เอาเกลือใส่จักหน่อยเด้อค่ะบัดนี้ละคั่น นี่คือหน่อไม้ดองนี่เฮาบ่ต้องใส่หลายจ้า คั่นเด้อค่ะบัดนี้2 คืนเด้อค่ะ มันอ่อนแหละค่ะ เห็นบ่ ขากบ่เฮามาคั่นน้ำเกลือบัดนี้ บ่ต้องใส่น้ำเด้อค่ะ คั่นซื่อๆ ใส่เกลือโห้ยอีกน้อยเดียวเด้อจ้า ถ้าเค็มเวลาแกงเฮาก็ไปล้างเอาจ้า เฮาคั่นนะมันได้ที่จ้ะ เด้อค่ะเฮาคั่นได้แล้วเฮาก็เอาใส่ถังเด้อค่ะ ใส่ถุง นี่เด้อจ้า แล้วแล้วเด้อจ้าเฮาคั่นได้ที่แล้วมันอ่อนมันนิ่มในมือแหละ บัดนี้สิใส่ถุงเลยเด้อค่ะ ใส่ถุงใส่ถังเก็บไว้ อย่าลืมเด้อค่ะเฮ็ดได้นี่แหละค่ะ นี่มีถุงพลาสติกเด้อค่ะ ถุงพอดีก็ถังสีหั่นล่ะ คือเฮาเฮ็ดปลาร้าน่ะจ้ะ เด้อค่ะ น้ำที่เฮาคั่นมันนี่ก็เอาเทลงค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นเด้อค่ะ เอา เด้อค่ะเฮาใส่ถังแล้วก็มัดถุงเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะเต็มถังแล้วก็มัดถุงเลยค่ะ อันนี้ถุงพลาสติกเด้อค่ะ มัดข้างในก่อนเด้อจ้า เอาลมมันออกน้ำจังน้อยแล้วมัดข้างในมันก่อนค่ะ เอาลมออกน้ำได้ค่ะ แต่ให้มันถ่วมเด้อน้ำนะเอาลมมัดข้างในแล้วก็มามัดข้างนอกเด้อค่ะ ปล่อยลมออกให้เบิดคือกันเพราะว่าเฮาใส่ ถังมันกระดังกันมามัดเด้อจ้าเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ เอาไว้ในที่ร่มเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ปิดฝาไว้เด้อค่ะบัดนี้เนี่ย เป็นว่าแล้วแหละเด้อจ้าบัดเฮาสิกินเฮาจะตักเฮาสิขายก็ตักใส่ถุง อย่าลืมเด้อจ้าไผส้มแม่พรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ